ฮะ
ปานมาหัวมอนมาหอดเหรอ
หัวมันก็สั่งแล้วซื้อเองบอก กาฟิวซื้อเองติ
เอาไม่ได้ถามลูกแต่ว่าสั่งมาเป็นเสียง
จักบาทละ6,000 5,000 6,000
ไหนเนาะจำไม่ได้ต้องเบิ่งอันยอดโอน ก็ดีปะนี่ตัว
เออฟ้อนยกมือขึ้นสูงๆกันนะ
เออมันใส่คือเนาะสุดแบบนี้เนาะ
ปล่อยจีพร้อมเออ
มื่น24แม่นบ่ มื่นไปสารคามน้ำพ่อบ่ค่อยพาไปเอาบุญไปแห่กันหลอน
ไม่ใช่ครับ
บ้าน ญาแตนพุ่นเหรอ ไปบ่
ไปก็ได้
ฮะ
ไปก็ได้ครับ
ไปก็ได้ว่าซั่น สวัสดีครับ พระโอรสหน่อยกำลังล่องจุดใหม่
ก่อนขึ้น
สร้างตัดชุดเพิ่นก็จะแม่นเก่งเนาะสั่งจักมือ
ตัดขึ้นแล้วลูก
<laughs> บางลาต้องเอามือสุดๆที่แรกเฮ็ดมือจังซี่ก่อนอย่าให้มันกลางเฮ็ดมือมันจิตจังซี่ก่อนเออมือปาดมืออ่อนแล้วนี่นะ
แม่วางไหน คอนี่ไม่ลูกฮักขึ้นเออ
นี่เห็นบ่ นี่วันนี้เฮามาจังซี่ เฮาอยากเฮ็ดจึกจึกจึกไปจังซี่บ่ได้เด้เฮาเฮ็ดแต่มันค่อยๆไป
ขายืนอะไรขา
ตาเขาแนมน้ำมือไปลูก
ค่อยๆไปตาเฮาแนมน้ำมือเวลาฟ้อนจังซี่ก็สร้างเฮาต้องแนมมือเจ้าของนี่ลูกสมมุติว่าเฮาฟ้อนท่าน้ำกันครับ หมอลำจังซี่เฮาแนมเบิ่งคนนำเราเฮาก็แนมเบิ่งมือ หน่อยหน่อยนะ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 แนมเบิ่งปลายนิ้วกลาง
มืออ่อนเนาะ
เออมืออ่อนเดี๋ยว
ปานลิกี
<laughs> จอยมันก็ได้เก่งกลาง
ฮักคอหลายๆ ฮักคอเก่งคอมือเออ
แขนนี่มันต้องสุดย้ำสมมติว่านี่คือจังสิเดี๋ยวจังสิมันก็ดูลูก อันนี้ไหม เหยียดมานี่สุดๆแขนโค้งติแขนส่งติ นี่นะอันนี้มันชิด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 จังสิ ชิดชิดกลางตัวนี้ลูกชิดแม่เอา
มือติดกันไหมลูกมือติดกันเออ
มันห่างนิดนึงบ่เป็นกลางสิ ดึง ดึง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  ดึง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  นี่นี่นี่ ฟ้อนเห่าเห่าหมอลำเฮามันบ่มี ถ้ามาตรฐานอีหยังดอกว่าแต่ฟ้อนเห่า
เวลานับหอบลูกเป็นประมาณกี่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 3 4
ยอมรับขอบคุณสร้างผู้ตัดให้นะครับรวดเร็วทันใจดีสั่งได้บ่พออาทิตย์ซ้ำแม่นบ่
5 3 มื้อ
3 มื้อ สิได้มีชุดเพชรใส่ เดี๋ยวนี้เพิ่นได้ออกตะลองเพลงเพราะช่วงล่ำก็หันใส่ชุดเพชรรุ่นพี่ก็เกรงใจ รุ่นพี่เพิ่นก็ใส่ของเพิ่นคือกัน
มันจะเป็นเม็ดกลมแบบว่า แม่เม็ดกลม
บ่ต้องตัดหลายชุดดอกตัดชุดเดียวเพราะปีหน้านี่ใส่บ่ได้เด้นี่
บ่ได้แล้วมันใหญ่แล้ว
เด็กอายุ13 14ปีกำลังยืดห่าง แต่งหน้าเอง
เพื่อจีบอันนี้งามงาม
ถ้ามือน้ำในเด้อลูกย้ำสิขึ้นไปร้องเพลงเอาแป้งตบใส่มือ
ขอบคุณนะครับ
ถึงเวลาเรา ถึงเวลาเมื่อนาทีเรานอนท่องเพลงของเจ้าของมื้อนี้ท่องเพลงบ่
ท่องครับ
ท่องให้มันฟ้าวได้พอสิพอกับเวลาบ่หลายเด้พอยากงาน
ขอบคุณลุงวิทย์ขอบคุณพ่อวิทย์กันขอบคุณ
ขอบคุณครับ
คอยมักไล่ไหมคอยมักไล่มันเป็นไร
สะออนลูกหลาน
<laughs> เนวิท
ไปเอาเก็บวันนี้
กินข้าวไปหรอ
เบิ่งดีดีตอนย่ำตักเข่าไปนั่งกินทั้งกินทั้งแต่งหน้า
กินผู้เดียวดีแล้วลูกอยู่จังสันล่ะ
เออเบิ่ง
พ่อคือ ดูแลตัวเองไปอาบน้ำคือโฟกัสหน้าที่ของเจ้าของอย่าคิดว่าสิอยากไปอยากม่วนน้ำมูมันสิยามได้ลูก ถ้าน้องมีแต่ความคิดว่าโอ๊ย ไปอยู่น้ำมูหลายๆมันม่วนนี่ มันสิยาม มันสิเอาความม่วนเป็นหลักบ่ได้ได้ลูกเขาต้องเอาหน้าที่เขาเป็นหลัก
แล้วแม่มีถุงสุดแม่เสียมาให้ แม่มีหลาย
แย่ไปหัน
พี่น้อง
โอ้ยอ่านออกให้เด็กน้อยเรื่อย
มื้อนี้
กันเจ้าให้เราบอก
สู้กับปัญหารายวันแบบคักอีหลี
พูดมาตอนแม่มันเสือ
เดือนมีนาจาก ช่วงวันที่10เป็นต้นมาเนี่ยเดินทางข้าม300-400 กิโล
เขาว่า
เดินทางข้าม300-400 กิโล บัดที่นี่ก็ ปัญหาเรื่องรถพังรถเสีย มันต่อกันซึ่งมันก็เป็นปกติอยู่วงอื่นกับห้างกับพังคือกันแต่ว่า ของเฮามันบ่เป็นหยังมาจักเทื่อเนาะมาเป็นพร้อมกันเทื่อเดียวคือเดือนนี้นะ ซ่อมรถเมื่อวานนี่ก็ เมื่อละ50,000 30,000 40,000ซ่อมคันนี้ห้างคันนี้ซ่อมคันนี้ห้างคันนี้ ซึ่งรถที่มันค่อนข้างที่สิอ่อนแอน่ะก็คือรถบัส เพราะว่ารถอัน อย่าว่าผมจมให้ฟังเด้อพี่น้องผมระบายผมเบาซื่อดอก ครับ เพราะว่ารถที่มันอ่อนแอก็คือรถบัสมันเป็นรถเก่า ส่วนรถบรรทุก รถ6 ล้อรถ10 ล้อรถเวทีเนี่ยเป็นรถใหม่ ก็บ่ค่อยมีปัญหานะครับ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้คือมันต้องทำเวลาคันห้างปุ๊บเนี่ยคือมันเสียเวลา แล้วก็หารถเซาในหน้าที่ฉุกเฉินเนี่ย มันยาก เพราะตะลนห่างคันหนึ่งปุ๊บ มื้อนี้ผมบ่ได้นอนเลยเนี่ยมื้อนี้มืดมือเลยบ่ได้นอนเลยมาจากสกลนครมาฮอดบ้านขอนแก่น 7-8 โมงก็บ่ได้นอน มาแก้ปัญหาเรื่องรถ ไอ้โลกไว้แต่งตัว
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ที่แรกผมมาสิเอิ้นบึงกับกาฟิวกับน้องน้ำมนต์มาไล่แต่ว่า หัวก็ได้หายใจว่าหั่นนี่ มาฮอดแล้วตอนนี้ รถบัสคันหนึ่งก็ยังมาบ่ทันได้ฮอดแดนเซอร์ก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แดนเซอร์ขาดอยู่ประมาณ10 กว่าคนเพราะว่าติดอยู่รถคันนั้นนะครับเดินทางอีกประมาณ น่าสิประมาณอีก 40-50 โลก็คงสิมาฮอด 4-5 ทุ่ม 4-5 ทุ่มนี่คือผู้ใดเขาเมื่อยก็บ่ต้องให้เขาเฮ็ดงานก็ได้ดอกพี่วิทย์เรียกตนเขา ซ่อมคันหนึ่งแล้วมื้อคืนนี่ คันใหม่มาห่างมื้อเช้านี่ แล้วก็หารถเซาอันนี้อันดับแรกคือรถห่างปุ๊บเนี่ยผมต้องหารถเซามาให้ลูกน้องเพื่อที่จะขนลูกน้องมางาน คันคิดว่ามันสิต้องได้ใช้เวลาซ่อมโดน นะครับ ค่าน้ำมันก็สูงแล้วงานก็เป็นงานราคาเก่าจังไปลำวัดบางปิง ลำวัดบางปิง คือ มันเป็นราคาเก่าที่เพิ่นจ้างไว้ตั้งแต่ตอนโควิด ซึ่งเขาก็รับผิดชอบ ก็บ่อยากให้ คือเขาก็อยากรักษาน้ำใจกันไว้เนาะปกติคันมันบ่ไหวเขาก็สิได้ขอเพิ่มค่าน้ำมูกน้ำมันล่ะแต่อันนี้ก็บ่กล้าขอเพิ่น ในราคา 290,000 ไปกรุงเทพ คือเดี๋ยวนี้มัน ขาดทุนตั้งแต่คิดคันแม่นสมัยนี้เนาะซึ่งพวกเขาก็ไปล้ำไปเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยแต่ว่าเขาก็ บ่กล้าไปบอกกับเพิ่นว่ามันบ่พอใจ เติมน้ำมันขาไป 80,000 ขากลับขึ้นมา อีสานอีก 80,000 ไปแล้ว 160,000 ค่าลูกน้องนี่คือบ่ต้องไล่เลยเงิน 290,000 เพิ่นมาจำไป 20,000 เหลือ 270,000 รับเงินสดมา 270,000 จังมาจังมื้อคืนนี่งานอำเภอบ้านม่วงก็260,000 มาจำแล้ว 20,000 ก็เหลือ 240,000 นี่ก็มารถพังอีกเติมน้ำมันไปมือละ 80,000 80,000 80,000 นี่ แล้วมันก็ต่อกันจักว่าเป็นจังไดจัง คือมันก็เป็นงานที่ผมรับไว้นั่นล่ะมันก็เลย ระยะทางมันเลย ถึงบางงานมันก็ค้างมาตั้งแต่ช่วงโควิด มันเลยจัดการบ่ได้ซึ่งปกติแล้วการรับงานแต่ละหม่องเราต้องกำหนดว่ามื้อนี้เฮาอยู่นี่แล้วเฮาสิรับงานมื้อต่อไปเนี่ยมันก็ต้องบ่เกิน100กว่าโลหรือ200โลอย่างประมาณนี้มันก็ สิสามารถบริหารจัดการได้พอดีซึ่งวงเฮาก็บ่ได้รับงานแพงพร้อม นะครับบ่ได้รับงานแพง ปัจจุบันนี่ก็รับอยู่ในราคา 300,000 300,000 นี่วงอื่นแพงกว่านี้ ซึ่งผมก็คิดว่า 300,000 นี่ผมจัดการบริหารได้ เดือนมีนาทั้งเดือนนี่ บ่ต้องถามหา กำไรเลย แค่ขอแค่ว่ารับผิดชอบให้มันผ่านไปด้วยดี เอากับไปคาดหวังในอนาคตเอา อยากมีเงินซื้อรถใหม่อยู่พี่น้อง
มีความสุขโลดที่ภาษาเป็นจอกเอื้อ
ถ้าละเทื่อก็ขึ้นหน้าขึ้นหลัง ถ้าซื้อรถใหม่รถบัสนี่มันก็คันละ 4-5 ล้านเนาะต่อรถ 4-5 ล้าน เดี๋ยวเนี่ยคือใส่รถ4คันเพราะเด็กหน่อยเขาต้องนั่งคนละเบาะมันบ่คือสมัยก่อนที่นั่งนำกัน เบาะหนึ่งนั่งได้2คน3คนคือแต่ก่อนตามพนักพิงแม่นบ่นับจำนวนคนตามพนักพิง
พี่น้องเนี่ย
แต่เดี๋ยวนี้ก็คือคนหนึ่งต้องนั่งยาวอันนี้มันเป็นสมัยใหม่
ใจ สาธุเด้อผู้ใดปรบมือขอให้เบิดหนี้เบิดสินภายในปีนี้ครับ
ที่แต่ละวงดูแลกันแบบนั้นถ้าสมมติว่าเขาซื้อหาคันก็ตกไป 20สมมติว่าคันละ 4 ล้านเนาะ4
ขอบคุณหลายๆครับ ยังไงที่ เงินคือบ่เงินมา
5 20ก็ไป 20 ล้าน
เงินบ่มีบ่ให้ถือเงิน
20ล้านแล้ว
เดี๋ยวงานมาจะได้กินเหล้าน้ำโมก่อนอื่นครับสิ่งของพิธีกรทั้งหมดพร้อมกับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อย
ปีหนึ่งเนี่ย ปีหนึ่ง2 ปีนี่มันหาบ่ได้เด้ แล้ววันนี้เขาคาดหวังในระยะยาวคือบางเทื่อเขาก็บ่อยากไปเดากับอนาคต
กราบลงแทบกราบพี่น้องเฮาเด้ อทุกคนพี่น้องอยู่ในสถานที่มองนี้คือผู้ให้การสนับสนุนกับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยคำขึ้นของมือนี้พี่น้องครับขอบคุณคณะกรรมการผู้จัดงานคณะผู้นำฝ่ายปกครองนะครับผู้มีส่วนร่วมในการจัดงานในค่ำคืนนี้ที่ให้ความเมตตากับหมอลำใจเกินร้อยได้มีโอกาสนำคารวะความสุขมาเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญอันยิ่งใหญ่ค่ำคืนของวันนี้ครับขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ครับรักษาความสงบรักษาความปลอดภัยภายในงานที่ดูแลขอบคุณทุกความหักทุกแรงใจพี่น้องเฮาจากที่ราสถานที่มื้อนี้เสียสละเวลามีค่าเสียสละทุกความอ่อนนุ่มออกมานั่งเป็นแรงใจชมผลงานการแสดงครับการแสดงค่ำคืนนี้หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใด
ลูกน้องยัง อยู่รถคันหนึ่งบ่ทันได้ฮอดอีกประมาณ 50 โลแต่ว่าก็คุยกับ ทั้ง คือหน้าเวทีมันก็ยังหลายอยู่แดนเซอร์ก็ สายละ 30 คือตอน ปกติแล้วเฮามีแดนเซอร์อยู่ประมาณ 100กว่าคนเนาะก็ขาดไปประมาณ 10 14 15คนติดอยู่กับรถคันนั้น เพราะบางคนเขาก็ มาขอขึ้นนำรถคันอื่นมาแล้วก็มีนะครับ
คำบอกคำจาใดก็ถือ